นะครับ แต่ นะมันจะมีอยู่ ที่เราเห็นกันอะ สำหรับผมอะอันนั้นน่าจะไม่ใช่เรซินน่าจะเป็นน้ำประสานคือแก้วน้ำเคลือบโอ่งอะ
น้ำเคลือบส้มโอ
น้ำเคลือบอะ
อืม
น้ำเคลือบที่ต้มละลายอะแล้วก็ผสมผงอะ
น้ำโอ่ง
แล้วก็หยอด
อืม
หยอดลงในแม่พิมพ์
โอ้โห
ซึ่งผมอะ ยังไม่ได้พูดอันนี้เพราะว่า ผมยังทำงานวิจัยเรื่องเกี่ยวกับพระสมเด็จ อันเนี้ย
อืม
ยังไม่จบยังไม่เสร็จผมก็เก็บมาเรื่อยๆ แล้วก็แน่นอนครับถ้าเกิดว่าเป็นสมเด็จเพื่อนๆเคยเห็นไหมที่เขาเล่นเป็นพ่อกลวยอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ที่บอกเป็นเรซินผสมผงอ่ะ
อืม
น่าจะไม่ใช่เรซิน ก็เหลือแค่ว่าถ้าแบบกล้าๆก็เอาไฟจุดเลยอ่ะ ถ้าเป็นเรซินมันก็จะละลาย
ลองดู
ถ้าเป็นน้ำเคลือบอ่ะมันก็จะไม่ละลายง่าย
อ๋อ หน้าจุดนี้ต้องลอง
เนี่ยต้องหาผู้กล้า
อืม
มาเอาไฟจุด
ไม่มีใครทำหรอกครับแบบนั้น
แต่ยังไม่ได้กล้าขนาดนั้น คืออย่างนี้ครับการเล่นพระง่ายๆนะครับ อะไรที่แท้ เข้าใจง่ายๆรู้ก่อนให้ชัดเจน เมื่อพระแท้ที่เข้าใจง่ายๆ หลักเกณฑ์หลักการง่ายๆดูเป็นเยอะแล้วค่อยไปหาโจทย์ที่ยากๆ
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
ร่วง
ได้มาก็ไม่เคยได้ซองเดิมแบบนี้ นะครับ ลักษณะของเลี่ยมเดิมแบบนี้ บางคนคิดว่าไม่ได้เลี่ยมทองพี่อ้นคิดว่าเก๊ เลี่ยมแบบนี้คือแท้อัตโนมัติ นี่ ผมจะบอกให้นะครับ ว่าเลี่ยมแบบนี้ คือแท้อัตโนมัติ เนี่ย นะ นี่ อย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากจะบอกเลยนะขอกระดาษปากกาให้พี่เขาหน่อยครับ
คุณ เป็นงากับเป็น กับพวก
นะ
เรียกเก่า
นี่ เนี่ยซึ่งผมอยากจะเล่าเรื่องของการ กรอบเลี่ยมแบบนี้มากกรอบเลี่ยมแบบนี้ นะเป็นเทคโนโลยียุคในช่วงปีศูนย์กว่า แต่เริ่มมีมาตั้งแต่ปี 2500 นะที่ทำให้กับ 25 พระพุทธศตวรรษนะครับ
เออใช่ว่าถึงว่าเลี้ยงเหมือน 25 ศตวรรษเลยนะ25
ใช่
ศตวรรษเนี่ยถ้ามีเลี้ยงแบบเป็นลายด้วยว่า เป็นลายพิเศษลายโบอะไรนี่อกเป็นหมื่นนะพี่โอ๊ต หลักหมื่นเลยนะ
นี่ ใช่ นะ อยากจะบอกว่า นะ คนสมัยนี้ บอกว่าไม่ใช่เลี่ยมทองแท้ ไม่ใช่เลี่ยมทองแท้ แบบนี้ คงเป็นพระเก๊มั้งตลกมาก แบบนี้คืองานพระแท้อัตโนมัติเพราะในสมัยก่อนน่ะ การจะไปทำร้านเลี่ยมกรอบหรือไปสั่งเลี่ยมทองมันยาก เนี่ยเห็นไหม แบบนี้นะไม่ได้มีแค่เหรียญพ่อแดงไม่ได้มีแค่25พระพุทธศตวรรษนะครับ
นี่ล็อกเลย
นะยังมีลาหูหลวงพ่อกริ่งวัดโพเลี้ยว ที่ทำนะการใส่กรอบแบบนี้ก็มีแบบนี้ทำจาก เขาเรียกว่าทำจากโรงงาน ในยุคนั้นเลย พอหลังๆอ่ะมีการทำตลับ ใส่พระเครื่องงานเลี่ยมแบบนี้ ก็เลยนะเลิกทำ
เลี่ยมแบบนี้น่าเก็บที่สุดครับ มีในหนังสือพระเก่าๆก็เลี่ยมแบบนี้ เลี่ยมเก่าแบบนี้ไม่มีทางเก๊แน่นอน
นะ มีดราม่าอะไรนิดนึงสวัสดีครับมิเชลริม Good evening เหรียญเสมาพ่อเงินด้วยครับใช่พ่อเงินปี 2500 ที่สมัยก่อนก็บอกกันว่าเป็นพระเก๊แท้หมดครับ
อืม
ใช้เก้าอี้ตัวเตี้ยครับ จะทำงานง่ายมากเลยเด็กๆนะครับโอเค เลี่ยมแบบนี้น่าเก็บสุดๆ
อืม
นะครับเลี่ยมแบบนี้น่าเก็บสุดๆก็งานเลี่ยมแบบนี้เป็นพระแท้แน่นอน 1,000,000% นะฮะแล้วดูสิครับว่า
ไม่ดู
นี่
ให้ดูมีองค์หนึ่งที่ไม่ได้เลี่ยม
ดูสิครับพี่ๆ
ระวังไม่ได้เลี่ยม
แล้วจะไม่ทันพ่อแดงได้อย่างไรที่สำคัญคือเลี่ยมแบบนี้ไม่เคยถูกแขวนเลย
ต้องบอกว่า เหรียญหลวงพ่อแดง นะ เนี่ย เหรียญไม่มีห่วงเนี่ย ตอนนี้ก็ไม่มีใครบอกว่าเก๊แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นตราแผ่นดิน ไม่ว่าจะเป็นพ่อลี ถูกไหมเหรียญกรมหลวงชุมพรหลังหลวงปู่สุข
อืม
พ่อแดงไม่มีห่วง นะลีลาเนื้อชินเลี่ยมทองเหลืองก็สร้างงานเดียวกันทำจากสำนักพุทธประทีป บางคนไม่รู้จักสำนักพุทธประทีป ขี่เสือขี่สิงผมมีเก็บครับผม
เกี้ยวเสือ อ๋อเกี้ยวเสือ
เขียวเสือ
ของด่าง สวยเดิมทุกเหรียญครับแบบนี้ทันพ่อแดงแน่นอน อืม สวัสดีพี่โกแก่มันทุกเม็ดครับสวัสดีครับพี่
นะ พี่เหน่งมาบอกว่านอกสถานที่แน่ๆเลยให้เขาดูพระแท้มาเยอะหาพระเก๊สมเด็จเนื้อเรซิน ผสมปูนมาเป็นวิทยาทาน แด่ไม่ค่อยเรียนรู้จะดีมากเลยคือต้องบอกครับว่า พี่คิดว่าคนทำพระเก๊ จะเอาเรซินไปผสมปูนไหม
อืม มันลงทุนเยอะ
มันไม่ใช่ลงทุนเยอะ
อืม
ผมถามว่าปูนที่พี่จะเอามาผสมกับเรซินน่ะ
ขายไม่ได้
มันจะเป็นยังไง
มันเป็นไปไม่ได้
มันเป็นอย่างเดียวก็คือมันเป็นไปไม่ได้
อ่า มันไม่มี
นะครับ แต่ นะมันจะมีอยู่ ที่เราเห็นกันอะ สำหรับผมอะอันนั้นน่าจะไม่ใช่เรซินน่าจะเป็นน้ำประสานคือแก้วน้ำเคลือบโอ่งอะ
น้ำเคลือบส้ม
น้ำเคลือบอะ
อืม
น้ำเคลือบที่ต้มละลายอะแล้วก็ผสมผงอะ
น้ำโอ่ง
แล้วก็หยอด
อืม
หยอดลงในแม่พิมพ์
โอ้โห
ซึ่งผมอะ ยังไม่ได้พูดอันนี้เพราะว่า ผมยังทำงานวิจัยเรื่องเกี่ยวกับพระสมเด็จ อันเนี้ย
อืม
ยังไม่จบยังไม่เสร็จผมก็เก็บมาเรื่อยๆ แล้วก็แน่นอนครับถ้าเกิดว่าเป็นสมเด็จเพื่อนๆเคยเห็นไหมที่เขาเล่นเป็นพ่อกลวยอะ
อ่าอ่าอ่า
ที่บอกเป็นเรซินผสมผงอะ
อืม
น่าจะไม่ใช่เรซิน ก็เหลือแค่ว่าถ้าแบบกล้าๆก็เอาไฟจุดเลยอะ ถ้าเป็นเรซินมันก็จะละลาย
ลองดู
ถ้าเป็นน้ำเคลือบอะมันก็จะไม่ละลายง่าย
อ๋อ หน้าจุดนี่ต้องลอง
เนี่ยต้องหาผู้กล้า
อืม
มาเอาไฟจุด
ไม่มีใครทำหรอกครับแบบนั้น
แต่ยังไม่ได้กล้าขนาดนั้น คืออย่างนี้ครับการเล่นพระง่ายๆนะครับ อะไรที่แท้ เข้าใจง่ายๆรู้ก่อนให้ชัดเจน เมื่อพระแท้ที่เข้าใจง่ายๆ หลักเกณฑ์หลักการง่ายๆดูเป็นเยอะแล้วค่อยไปหาโจทย์ที่ยากๆ แต่ถ้าไอ้ที่ง่ายๆที่มีประโยชน์ ยังไม่รู้เลย นะครับแต่จะ คุยเอามันกับไอ้เรื่อง ยากๆมันจะ ทิ้งเวลา อันมีค่าไปโดยเปล่าประโยชน์ก่อน นะครับเหรียญเนื้อเงินใช้อะไรล้างดำๆผมน่าจะมีคลิปไปหมดแล้วนะพี่ๆลองไปดูนะครับพี่โกแก่มันทุกเม็ด นะครับ มีตัวอย่างไหมมีแน่ถ้าอยู่ที่สตูนะแต่อันนี้อยู่นอกสถานที่
อืม อืม
นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าผมกลับไปไลฟ์ที่สตูอ่ะพี่เข้ามาถามนะ ผมมีเพื่อน นะครับอาศัยอยู่ชะอำแขวนเหรียญนี้เลี่ยมโบราณ เปิดหน้าหลังชัดเจนครับพี่ๆนะชัดเจนครับเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้ไม่มีใครพูดว่าเกแล้ว
อืม
คือ เล่นด้วย การศึกษา กับเล่นด้วยความจำต่อๆกันมา มันก็ไม่มีผิดบาปทั้งสองวิธีแหละครับ แต่ถ้าเราเล่นด้วยการศึกษา เราจะ สามารถ นำพระที่ถูกเข้าใจผิดหรือถูกคนไม่รู้น่ะ ไปพูดว่าเก๊เนี่ยกลับมา ให้ชาวบ้านน่ะเขากล้าแขวนใช้พุทธคุณได้ เดี๋ยวเราหากันดูครับโอเคครับ ผมมีหลวงพ่อกลวยหลังคะแนนบอกสายตรงบอกเก๊อย่างนี้ก็พี่มานพถ้าเรามั่นใจว่าแท้เราไม่จำเป็นต้องไป เสียจิต กับสายตรงสายอ้อมใดๆทั้งนั้น แต่ถ้าเกิดว่า เราไม่สามารถดูได้ว่าแท้ ถึงถามเขา แต่ถ้าเรารู้แล้วว่าแท้ว่าดี ถ้าเรารู้แล้วว่าแท้ว่าดีนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปให้ใครวิจารณ์พระเรา นะไม่จำเป็นต้องให้ใครมาวิจารณ์พระเรา นะ นี่อันนี้มีทั้งแบบซองเดิมเนี่ยชัดเจนนะ
จบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย